ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ลอตเตอรี่ชี้โชค งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่น ห้า หก สอง เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกสี่ หกแปด หกเก้า สองศูนย์ สองสี่ สองแปด สองเก้า ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขเด่นศูนย์เข้าหลักสิบบนหลักหน่วยล่าง ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขเด่นบน สี่ ชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่หก ชุดสามตัว เจ็ดสี่หนึ่ง สามสี่หก ล่างให้เด่นศูนย์ ชุดสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ใบฟ้างวดวันที่
ห้า
สิบหก พฤศจิกายน ให้เลขชุดสามตัว หกสี่สอง หกสี่เจ็ด หกเก้าสี่ ชุดสองตัว สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน เลขชุดสองตัว ศูนย์หก เข้าสองตัวบนขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์